ทุกคนครับ เวลาที่ดูนักเตะแข้งสายฟ้า ต้องเปิดไฟห้องให้สว่าง และอย่าดูใกล้ทีวีเกินไปนะครับ
稲妻チャレンジャー。
นักเตะแข้งสายฟ้า
どんどんこ弱気をパンチ、トンチを効かせてストライキング、泥んこまみれが勇ましく光るぜ。貪欲チャレンジ精神、どんくらいめげずにファイティング。悔しい気持ちもパワーに変えようぜ。汗かきべそかき夢育ち、根っこはマグマ稲妻式、傷だらけの雑草侍、見た目オンボロ中身骨太。サンダサンダ立ち上がりよ、勇気のシンボル稲妻マーク。サンダサンダ立ち上がりよ、影よ勝利のフラッグを。サンダサンダ立ち上がりよ、稲妻イレブン、稲妻稲妻ヒーロー。
สู้ไม่ได้อะไรกัน จะเป็นไปได้ยังไงเล่า หัดมารสยบฟ้าต้องทำให้สำเร็จให้ได้ หัดมารสยบฟ้า ไอ้ยะ
ฮะรุ่นรุ่นพี่คิโนะคะ
ไหวไหมเนี่ย
เออ
อ้อ
โอ้ยเหนื่อยแท้
นี่นี่
ฮะ
พวกเราก็ไปซ้อมมั่งสิ
อ๋อ
นั่งเฉยๆน่ะไม่ได้ประตูหรอกนะ มันก็จริงอยู่อะครับ
ดูทีมที่จะแข่งซะก่อนสิครับ
ก็ถึงต้องซ้อมกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เนาะ
อย่าเข้ามา ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ไม่ว่ายังไงก็จะทำให้สำเร็จ
เอนโดคุง โค้ชคะ
ตอนเข้าค่ายกันเถอะ เข้าค่าย
ใช่ มาค้างที่โรงเรียนแล้วก็ช่วยกันทำอาหารยังไงล่ะ
เอ๊ะ
ฉันจัดการเรื่องขออนุญาตไว้ให้แล้วล่ะ
เข้าค่ายเหรอ
จะว่าไปแล้ว พวกเราก็ไม่เคยเข้าค่ายกันเลยนี่เนอะใช่ไหม
มาค้างที่โรงเรียนเหรอ น่าสนุกเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับโค้ช
เอ๊ะ
ทำอาหารกันเหรอ เรามีเวลาว่างถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ มะรืนก็จะแข่งกับเซอุสึแล้วนะครับ ผมต้องรีบทำท่าหัดมารสยบฟ้าให้สำเร็จด้วย
แล้วจะทำได้เหรอ
เอ๊ะ
การฝึกแบบตอนนี้ทำให้ทำท่าไม้ตายสำเร็จได้เหรอ
เออก็ก็ถึงได้ต้องลองทำไงครับ
เปล่าประโยชน์
ฮะเปล่าประโยชน์
หัดมารสยบฟ้า เป็นท่าไม้ตายในตำนานที่คุณไดสุเกะสร้างขึ้นด้วยความพยายามแทบหลั่งเลือด ไม่ใช่ท่าง่ายที่จะฝึกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วจะทำสำเร็จหรอกนะ แล้วอีกอย่างนายตอนนี้ ก็คิดแต่เรื่องท่าไม้ตายจนหัวแข็งหมดแล้ว สภาพนี้ไม่มีทางทำท่าไม้ตายให้สำเร็จได้หรอก
ก็จริงอยู่ บางทีลืมเรื่องหัดมารสยบฟ้าไปสักพักก็ดีเหมือนกันนะ
ฉันก็เห็นด้วยนะ ที่อเมริกาก็บอกว่า เวลาจะจับแมลงสาบต้องอย่ารีบเกินไปนะ
แมลงสาบ หมายถึงจะจับเห็บก็ต้องอย่ารีบเกินไปไม่ใช่เหรอ
เออ <laughs> ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ
ถ้างั้นก็เป็นอันตกลงเรื่องเข้าค่ายนะ
ทุกคนมารวมตัวกันตอนห้าโมงเย็นนะ
เข้าค่ายเหรอจ๊ะ
ให้ทุกคนเนี่ยไปช่วยกันทำอาหารนะครับ
แล้วซักกางเกงในหรือยังล่ะลูก เออเอาอย่าขึ้นห้องทั้งสภาพนั้นสิ เดี๋ยวเปิดน้ำให้รีบไปอาบก่อนนะจ๊ะ นี่ฟังแม่อยู่หรือเปล่าเอ่อเอ่อคงจะเหนื่อยน่าดูสินะ
พี่ชาย
ฮะเอ่อเอ่อคิดไปเองเหรอ
อะไรกันเนี่ย
ก็ไปเข้าค่ายไม ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เออเออก็นั่นน่ะแหละไม่เห็นจะต้องเขียนชื่อเอาไว้ด้วยเลยอะ
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวสลับกับคาเมยามะคงจะทำยังไง
เอ๊ะ กับคาเบยามะ โอ้โหคนละไซส์เลย นี่ มันมันจะไม่ผิดได้ยังไงล่ะครับแม่ เฮ้ย เข้าค่ายเหรอ เฮ้ยโค้ชจะคิดอะไรของเขาอยู่นะ
เอาเอนโด เดี๋ยวก็สายหรอก วิ่งเข้าเร็ว
เออครับ ครูซึกะตะ ทำไมครูถึงได้
ถูกขอร้องให้มาช่วยนะ เป็นครูแนะแนวช่วยเข้าค่าย รีบไปได้แล้ว เขามากันหมดแล้ว
เออ ฮะเออ
ทุกคนอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๊ะ
ไม่ได้มาเล่นตาหมอนะ
ทีนี้ โอ้ย อุ้ยแย่แล้วพวกนายอีกแล้ว ขอโทษนะครับ หยุดเดี๋ยวนี้หน่อยเนี่ย ไปแล้วครับ
ถึงบอกแล้วไง
ชิชิโด นายพกหมอนมาด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ก็ถ้าไม่ใช้แล้วนอนไม่หลับนี่นะ นี่นี่นี่ลองจับดูสิหมอนเพื่อสุขภาพที่กำลังฮิตเลยนะเนี่ย
เพื่อสุขภาพอะเนี่ย เฮ้ยท่าทางจะนอนสบายอะนะ
อันนี้นะไว้ใส่เฉพาะตอนนอนเลย
พวกนายมาทำอะไรกันเนี่ย
สุดยอดไปเลย คุณพี่โกเอนจิทำอาหารเป็นด้วยเหรอคะเนี่ย
พอดีว่าทำให้น้องกินอยู่บ่อยๆอะนะ
โอ้ยไม่ได้นะครับรุ่นพี่ อย่าหันให้เป็นเหลี่ยมๆสิครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนต้มก็เละหมด
ช่างวัฒนา
ไม่ไม่ได้ครับ ถึงจะเป็นรุ่นพี่ แต่ผมก็ไม่ให้อภัยเด็ดขาด
เอ๊ะโสครับน้ำตาไหล ใส่ไอ้นั่นแล้วน้ำตาจะไม่ไหลสินะครับ ใช่หรือเปล่า
คงงั้น
อ๋อ
เงอะ
เหรอ
เง
กลับมาเป็นทุกคนเหมือนเก่าแล้วล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าเอนโดตัวสำคัญยังไม่หายเลยอะ
ตรงนี้คือจุดสำคัญ ใส่พลังลงไปแล้วก็ โอ้ย ต้องทำยังไงดีเนี่ย
ฉันเอง
จัดการเรียบร้อยแล้วครับท่าน
ขอบใจมากนะ
อุ้ยอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะอะไรลูก
อยากไปห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำเหรอ เฮ้ยงั้นก็รีบไปซะสิ
แต่ว่าจะให้ไปคนเดียวเหรอ
ถ้าไปคนเดียวแล้วยังไงเล่า
ก็ถ้ามีผีโผล่มาล่ะจะทำยังไง
ผีเหรอกี่ขวบแล้วเนี่ยฮะผีเผลอไม่ที่ไหนกันเล่า
เออ
อุ้ย
อุ้ยใครเออโอ้ยโอ้ย
ผีหลอก
ให้ฉันไปเป็นเพื่อนเอาไหม
เอ๊ะ คุณคางเงโนะเองเหรอโตะจานหมดเลย
เอ้ยใครก็ช่างรีบลงไปก่อนเถอะ
โอ้ขอโทษครับ ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม ฮะใครอยู่ข้างหลัง
มีอะไรเหรอ
เปล่าครับคิดไปเองนะครับ อุ้ยเงาอ้อย ออกมาแล้ว
อะไรออกมาเร็วจังเลย
ผีออกมาแล้วอยู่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 ที่ห้องสาม
ห้องสามงั้นเหรอ
มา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 มันมันมันแบบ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 ว่าโผล่พรวดออกมา
พูดอะไรนะครับผีอะไรมันพิสูจน์ไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
มีใครอยู่จริงๆ
เห็นไหม
มีผู้ใหญ่อยู่ที่นั่น
เอ๊ะ แต่ว่าโค้ชกับคุณบาโทระแล้วก็ครูซึ่งกาตะก็อยู่นะ
คาเงยามะ
คาเงยามะ
หรือว่าจะเป็นลูกน้องของคาเงยามะทำให้เกิดอุบัติเหตุก่อนการแข่งหรือทำให้ไปแข่งไม่ได้ก็เป็นฝีมือของคาเงยามะนี่นะ
เป็นไปได้นะครับ
โอเคพวกเราไปดูกันจับตัวหมอนั่นให้ได้แล้วแฉให้โลกรู้
เลยคุณนัสมีฝากเปิดไฟด้วย
ไปเลย
นักเตะแข่งสายฟ้า แข่งสายฟ้า ในนี้สินะ
เออ
ยอมแพ้ซะหนีไปก็เปล่าประโยชน์
เออ ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
หนีไปแล้วเหรอ
ฮะ ฮะอยู่นั่นไงทางนี้มาแล้ว
ฮะ
จะเอ้ย
ยา
โอ้ย
ไนชูด
หมอนฉัน
แสดงตัวเดี๋ยวนี้ จะฮะ master
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะฮะ โอ้ย
คุณบิรุดะกับคุณคามิมุระ คุณไอดะก็ด้วย
เฮ้ยอะอะไรกันครับเนี่ย
ว่าแล้วต้องเป็นพวกนาย
ซึ่งกตะบอกว่าวันนี้จะมาเข้าค่ายกันนะ พวกเราก็เลยนำไอ้นั่นมาเพื่อจะได้อึ้งทึ่งเสียวกัน
ไอ้นั่น
ใช่แล้วไอ้นั่นแหละ
โอ้
อะไรกันคะเนี่ย
เรื่องฝึกหัดมารสยบฟ้า ที่พวกเราใช้เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนไง
ฮะเครื่องฝึกเหรอครับ
มีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
สิ่งสำคัญของหัดมารสยบฟ้าก็คือการใช้สะดือและก้น พวกเราก็เลยลองทำเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อฝึกส่วนนั้นยังไง
นึกถึงเลยล่ะ ไปเข้าค่ายกันที่บ้านไอดาทุกคืนเลยอะ
แล้วทำสำเร็จไหมครับ
ก็ไม่สำเร็จนะ
ไม่ได้เหรอครับเนี่ย
แต่ก็เกือบจะได้อยู่แล้วล่ะเนอะ
หมายความว่าถ้าใช้เครื่องนี้แล้ว บางทีอาจจะ
ฮะ เอนโด ฮะงั้นก็ไปลองกันเลย ได้ใช่ไหมครับโค้ช
ไม่รับประกันว่าใช้แล้วจะทำท่านั้นสำเร็จนะ
ครับ
งั้นก็ได้ ขาขวากับขาซ้ายต้องสลับกันเหยียบที่วงกลมและเดินไปให้สุด
ครับ
เอาแล้วนะเอนโด
โอ้ เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันแข็งอะ
เฮ้ย เอาสนิมขึ้นหมดแล้วล่ะ ก็มันตั้งสี่สิบปีแล้วนี่
กะแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้
น้ำมันนี่
ครูน่ะเยี่ยมไปเลยค่ะเตรียมพร้อมจัง
ก็นิดหน่อยอ่ะ หยอดหน่อย เท่านี้ก็เรียบร้อยละ
เอานะเอนโด
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ต่ำกว่านี้ หมดแรงที่สะดือ
ครับ น้อย
อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ต้องเร็วให้มากกว่าเครื่องแล้วถ้าข้ามสิ่งกีดขวางทุกอย่างไปไม่ได้ก็ไปไม่ถึงปลายทางแน่
ครับ พระเจ้าโอ้ย เออโอ้โห จ้า เออโอ้ย โอ้ย
ไหวหรือเปล่าอ่ะ
พักสักหน่อยมา
ถ้าอย่างนั้นพวกเราหมุนแทนให้นะครับ
เอ๊ะ พวกนาย
รุ่นพี่พยายามกันแทบแย่จะให้พวกเราพักอยู่เฉยๆได้ยังไงล่ะครับ
ให้พวกเราช่วยด้วยเถอะนะครับ
กัปตันคะพวกเราก็จะช่วยนะคะ
มาถึงขนาดนี้ก็อยากทำให้สำเร็จนี่
ทุกคน เฮ้ยนี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย มีเพื่อนขนาดนี้แท้ๆพอทำท่าหัดมารสยบฟ้าไม่ได้ก็เป็นบ้าอยู่คนเดียว เฮ้ยฉันมันบ้าที่สุดในโลกเลย
เอ็นโดคุง
ช่วยหน่อยนะทุกคน ฉันอะจะทำให้สำเร็จให้ได้เลย
เอ็นโดฝึกต่อได้
ครับ
ดันไว้ดันไว้ อย่างนั้นดี
กดก้นลงกว่านี้เบ่งท้องเข้าไป อีก
ครับ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ฉันด้วย
ดีมากอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยชัยโย
โอเคสเต็ปต่อไป
เกรงไปที่สะดือแล้วก็ก้น
ดีมากเอนโดอย่าลืมจังหวะเมื่อกี้นี้นะ
ครับ
เอาแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยอัศนี ทะลวง
อัดมันสยบฟ้า พลังอะไรกันเนี่ยร่างกายร้อนรุ่มขึ้นมาเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะสำเร็จไหม
เฮ้ย
อีกนิดเดียวเกือบจะได้อยู่แล้วเชียว
ลองอีกครั้ง
ครับ
อัศนีทะลวง
มันสยบฟ้า โย
ลองอีกครั้ง
ครับ
จะไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
ถูกไฟ ทำไมถึงทำไม่ได้เล่า
โค้ชครับ
อืมมีอะไรขาดไป อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรที่เป็นรากฐาน
รากฐานงั้นเหรอครับ
สงสัยถ้าหัดมารสยบฟ้าคงจะเป็นไม้ตายที่มีแต่คุณไดสุเกะเท่านั้นที่ทำได้นะนะ
เอ๊ะ
หมายความว่าถึงจะฝึกเท่าไหร่
ก็ทำหัดมาสยบฟ้าไม่สำเร็จ
ตาทำได้คนเดียว ถ้าในตำนาน
นี่ทุกคนเป็นอะไรกันนะทำหน้าอย่างกับแพ้ไปแล้วการแข่งยังไม่เริ่มต้นกันเลยนะ
แต่ว่าถ้าเรารับลูกเตะของอีกฝ่ายไม่ได้
ถ้างั้นนะเราก็ทำประตูเขาสิ
เฮ้
ทำประตูอย่างนั้นเหรอ
โดนยิงไปสิบก็ทำให้ได้สิบเอ็ด โดนยิงเข้าไปหนึ่งร้อยก็ทำให้ได้หนึ่งร้อยหนึ่งเท่านี้ก็ชนะแล้วไม่ใช่เหรอ
รุ่นพี่คิโนะพูดถูกแล้วล่ะค่ะทำประตูให้ได้ก็พอแล้ว
โดนยิงไปสิบก็ทำให้ได้สิบเอ็ด
โดนยิงไปร้อยก็ทำให้ได้ร้อยหนึ่ง
คิโด อ่า งั้นก็ทำประตูให้ได้หนึ่งร้อยหนึ่งประตู
พวกเราก็จะช่วยด้วยจะป้องกันให้สุดชีวิตและจะไม่ยอมให้พวกนั้นทำประตูได้
ผมก็จะช่วยด้วยคนครับ
ไม่ว่าจะยังไงก็จะปกป้องเอาไว้ให้ได้เลย
อ่า
ลุยเลยเอโด พวกเราทำได้อยู่แล้วล่ะถ้ารวมพลังของทุกคนแล้วก็
ทุกคน ถ้างั้นลุยกันเลย พลังของพวกเราแสดงให้ทุกคนได้เห็น สู้ได้แน่ ถ้าอยู่กับทุกคนแล้วก็
โค้ชคะ
อืม
รอบชิงชนะเลิศมาถึงแล้ว ยูกะ พี่จะชนะมาให้ได้
เอาละลุยกันเลย ไปก่อนนะครับ
มามารุ
เอ๊ะนี่มันของตานี่ครับ
ใช่จ้ะพาไปด้วยกันเถอะนะ เพราะตาเขาไม่ได้ไปแข่งรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลฟรอนเทียร์นะจ๊ะ
แม่ครับ แน่อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นน่ะผมไปก่อนนะครับ
สู้ๆนะมาโมรุ แม่คอยเชียร์อยู่นะ
นี่มัน
ไม่เห็นมีใครมาเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ
เอ่อ ค่ะ ใช่ค่ะ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงเหรอคะ เอ่อ แต่ว่าป่านนี้แล้วอะ เอ่อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ใครโทรมา
ศูนย์การแข่งอะ บอกว่ามีการเปลี่ยนสถานที่การแข่งกระทันหัน
เปลี่ยนเหรอ แล้วเปลี่ยนไปที่ไหนอะฮะ
ไปที่
โอ้ นั่นอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะ ว่าสเตเดียมที่จะใช้แข่งก็คือ
ใช่แล้ว
เอ๊ะ ที่นู่นน่ะเหรอ
好きになった気持ち誰にも隠せない。このときめきこうしたら伝えられる。おでんボーイおでんがいレトロモダンな建物人気者好きなんだもの。はんぺん食べてるのに大根の誘惑、青のりスパンコール、心乱れる私。メインディッシュはおでん、
เอาแม่เอาขาที่ปลาให้ไปนะ
別腹でも一本、
อยู่ตรงนี้สีชมพู
いつも近くにいたのに
ของไผ่อยู่ตรงนี้
気づかなかったよ。
อ๋อ ไอ้ที่ตรงนี้สีเหลือง
牛すじ一筋噛みしめて
แม่ใช่
つゆの香りに包まれて好きだってこと分かってしまったから
อืม อืม
青春おでん。
เอาให้เดี๋ยวคิดว่าของ
อินาซุมะอีเลฟเว่นการแข่งสุดยอดในประวัติศาสตร์ ฟุตบอลฟรอนเทียร์รอบชิงชนะเลิศไรมงปะทะเซอุสึ จะพลังเทพหรือว่าอะไรก็ไม่สน แต่พวกเราจะต้องชนะ ตอนหน้านักเตะแข้งสายฟ้าการแข่งครั้งสุดท้าย นี่แหละฟุตบอลแบบล้ำมิติ กัปตันกับคำสอนวันนี้ สู้ได้แน่ ถ้าอยู่กับทุกคนแล้วก็ ครับผม